สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel กันนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับเกม Ragnarok Rebirth อีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่ในหัวข้อของการ พี วี พี สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าเป็น อ่า Beast Master Championship นะ ก็โหมดอันนี้เลย โหมดนี้นะคะมันก็จะเป็น พี วี พี สัตว์เลี้ยงเข้ามาพร้อมๆกับ High Class นะทุกคนที่ผ่านมานะสำหรับโหมดนี้มันเป็นโหมด feel แบบมินิเกมอะไรเงี้ยสั้นๆ เล่นไม่นานเนาะแต่ว่าที่สำคัญเลยที่จะมาพูดถึงเพราะอะไร เพราะว่ามันมีของแจกค่อนข้างเยอะเลยทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยต้องมาเล่นกันด้วยนะทุกวัน เออ มาเล่นแป๊บเดียวนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยว่าพูดมาขนาดนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ แน่นอน เราจะมาแนะนำเทคนิคต่างๆนะคะ ตั้งแต่ตั้งทีมยังไง เลือกสัตว์เลี้ยงยังไง เออ เอาตัวไหนดีที่จะมาลงเป็นทีมเรานะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีแรงที่สูง แล้วก็เอามาแลกของปังๆกันได้นะทุกคนสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะคะ หรือไม่พร้อมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แคทกันหน่อยนะคะผมนะนะนะ please ได้โปรดนะ กดให้กันหน่อย จะได้มีสาระดีๆ คลิปหน้ายังมีกำลังใจในการทำนะทุกคน ก็พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มอธิบายกันต่อเลย ทุกคนก็ขอเน้นย้ำกันอีกที คือบางคนก็แบบเออแล้วแล้วไงแบบแลกของมันก็ไม่ยังยังไม่ดูน่าดึงดูดใจเท่าไหร่ เดี๋ยวแคทขออนุญาตป้ายยาเล็กน้อยนะคะ ที่คุณจะต้องฟังคลิปแคทเพราะอะไรมามีมีการขายตรงเฮ้ยแต่นี้ให้เหตุผลเว้ย ขายตรงให้กดไลค์และกดติดตามไงเออก็คือถ้าทุกคนนะคะมาดูคลิปแคทนะคุณก็จะสามารถเข้าใจระบบของมันและสามารถทำให้เราไปอยู่ rank บนๆได้ง่ายขึ้นอ่าแล้วพอเราอยู่ rank บนขึ้นเราก็จะได้เหรียญเยอะขึ้นเอาเหรียญที่เยอะขึ้นนั้นไปแลกของได้มากขึ้นนั่นเองเย่ตบมือให้ สรุปแล้วประมาณนี้เลยนะคะซึ่งปกติเนี่ย rank มันก็จะตัดเป็นรายวันเออมันก็มีตัดรางวัลได้เหรียญมารายวันเลยแล้วก็รวมถึงได้รางวัลราย season อีกด้วยนะก็จะมีทั้งเหรียญแล้วก็มีเพชรแดงด้วยนะคะเอออ่ะทุกคนขออนุญาตขิง rank กันก่อนอย่างที่เห็นไปตอนต้นคลิปแล้วเฮ้ยก็ rank บนอยู่นะทุกคนมันค่อนข้างตึงมากๆเลยเออใครอยู่ rank ไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะผม อ่ะสำหรับแคทเนี่ยแคทอยากแนะนำถ้าตอนแรกเนี่ยเออเรามาอันเนี้ยแหละเล่นอันนี้แล้วปุ๊บแล้วเราได้เหรียญมาแล้วเราแลกอะไรก่อนดีแคทอยากแนะนำให้แลก rune ม่วงนะคะเวลเจ็ดสิบก่อนนะ เออของสัตว์เลี้ยงเพราะว่าเนี่ยมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเก่งขึ้นเนาะพอเรามันเก่งขึ้นเราก็เอามันมาดันแรงเราได้อีกอะไรประมาณเนี้ยคือวนก่อนแล้วเราได้ rune ม่วงประมาณนึงแล้วตัวสัตว์เลี้ยงเราเก่งแล้วประมาณนึงเราค่อยไปแลกของอย่างอื่นต่อได้ยาวๆนะทุกคนอืมสำหรับของอย่างอื่นนะคะที่นอกจาก rune ม่วงแล้วก็ของอัปเกรดเนี่ยมันมีอะไรอีกมันก็ยังมีพวกของแฟชั่นตัวละครหลักนะเออเป็นแฟชั่นม่วงพวกหมวกโบลิ่งหมวกไลเนติกอะไรประมาณนี้เหมือนที่แคทกดให้ดูนะอ่ะกดอันนี้หรือไม่แบบเออเป้ลิง อันนี้เออหมวกหมูน้อยนี่ก็น่ารักอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีประโยชน์แหละ คือบางคนเขาก็แลกแฟชั่นได้หรือจะได้อย่างอื่นก็มีนะ ตามที่แคทเลื่อนๆเนี่ยแหละ ก่อนอื่นเลย ต้องแนะนำเบื้องต้นว่าหมวด PVP สัตว์เลี้ยงเนี่ย หลักการมันก็คือเอาสัตว์เลี้ยงห้าตัวลงมา PVP กัน แบบง่ายๆชิวๆเลย เหมือนตัวอย่างคลิปนี้ก่อนอ่ะเบื้องต้น เออ ก็แต่ว่าคือถ้าเรามี trick ในการเลือกสัตว์ตัวไหนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะ รวมถึงการจัด formation ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราชนะได้ง่ายเนาะซึ่งแคทอะขอแบ่งเกณฑ์ออกมาเป็นสามข้อง่ายๆแล้วกันตามนี้ อย่างแรกนะคะก็คือเรื่อง status ของสัตว์เลี้ยง ก็จะเป็นพวกตามที่เห็นอันนี้นะ มันจะมีเออ attack defense เอช พี อะไรแบบนี้ที่เห็นเขียนไว้อะคือแน่นอนยิ่งสัตว์เลี้ยง rank สูง stat เยอะ ทุกคนรู้อยู่แล้ว ไอ้ส่วนของ stat นี้เนี่ย การที่เราทำ rune ที่แคท recommend ไปในตอนนั้นว่าแลกอะไรมาก่อนเนี่ย คือ rune มันก็จะ up พวก stat พวกนี้ของสัตว์เลี้ยงเราด้วยนะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมควรแลก อย่างที่สองธาตุของสัตว์เลี้ยงอันนี้มีผลมาก คือ feeling แบบมันก็จะมีชนะธาตุแพ้ธาตุนะคะ เหมือน damage อื่นๆในเกมอันนี้เลยเนาะ ซึ่งถ้าในแต่ละรอบอะคิดดูว่าถ้าเกิดเรามีตัวที่ชนะธาตุในทีมเยอะ คือมันก็เป็นอะไรที่ได้เปรียบมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้เราชนะสูง อีกอย่างหนึ่งนะเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องห้า skill ของสัตว์เลี้ยงของเรานะ ก็คือ skill ปกติของมันเนี่ยแหละ อันเนี้ย เออ คืออันนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเหมือนกันนะ เพราะถ้าเกิด skill ดีๆอ่ะจะทำให้เราได้เปรียบ อ่ะ เดี๋ยวใครอยากรู้ skill ไหนดีอะไรยังไงที่มันมีประโยชน์นะ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปแนะนำสัตว์เลี้ยงของแคทได้นะ เดี๋ยวแคทขออนุญาตแปะไว้ใน description นะคะ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมในจุดอันนี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ อ่ะใครดูไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อเลย คือถ้า skill เราอะเยอะก็คือมีครบทั้งห้า skill เลย แล้วก็เป็น skill ดีด้วย มีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย คือเราก็จะได้เปรียบเนาะ เนี่ยมันก็จะมีพวกอ่ะอย่างเช่นเจาะ skill เจาะเออลดป้องกันศัตรูอะไรแนวนี้เนาะ โอเค พอเรารู้เกณฑ์ว่าเราจะเลือกเออเอาสัตว์เลี้ยงอะไรยังไงประมาณไหนดีนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการจัดทีมกันก่อนนะ ก็จะเป็นหน้านี้เลยนะ คือเราก็จะเห็นเลยนะว่ามันจะมีอ่า formation ของเราเนี่ย มันจะมีทั้งแนวป้องกัน แนว balance แล้วก็จะเป็นแนวโจมตีนะ ในส่วนนี้เนี่ย คือมันจะมีผลกับ monster จะทำหน้าที่อะไรดีประมาณนั้นสำหรับ formation ของแคทเนี่ย ขอบอกเป็นว่าเออเป็นอันที่แคทแนะนำแล้วก็ตอนนี้ก็คือใช้อยู่นะ คือแคทก็ใช้เป็น monster ป้องกันสองตัว แล้วก็มี balance หนึ่งตัว แล้วก็เป็น monster โจมตีหนึ่งตัวนะ ซึ่งจะจัด formation ตามอันนี้ตามที่เห็นนี้เลยนะสำหรับคนอื่นเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง เฮ้ยชอบจัดแบบไหนได้ผลอะไรยังไงมากกว่า เฮ้ยก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ โอเคสำหรับ monster ที่เราจะเอามาเป็นพวกโซนป้องกันหรือมันเป็นตัวแทงนี่เองนะ ก็เราจะเลือกจาก monster ที่มี stat ด้านป้องกันเยอะๆนะค่าเห็นปะเออค่า defense เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาเป็นตัวป้องกัน ซึ่งของแคทเนี่ยธาตุที่แคทแนะนำเลยนะสัตว์เลี้ยงเนี่ยแนะนำว่าจะเอาธาตุมืดมาเป็นสัตว์เลี้ยงมาเป็น main tank เพราะอะไร เพราะว่าธาตุมืดอย่างที่รู้เนี่ยมันชนะทุกธาตุเลยนะทุกคน มันจะแพ้อยู่ธาตุเดียวก็คือธาตุแสง ซึ่งในเกมเราเนี่ยมันมีสัตว์เลี้ยงธาตุแสงอยู่ สอง ตัวเองตอนเนี้ยมีแค่แองเจลิงกับน้องแรคคูนที่ได้จากกิจกรรมนะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆ เลขตัวหนึ่งที่แคทเอามาเป็นแทงนะที่แคทบอกว่าเออแคทมีแทงสองตัว ตัว sub tank อีกตัวหนึ่งคือแคทเลือกเป็นแรคคูนมาแรคคูนเป็นธาตุแสงมันจะแพ้แค่ธาตุเดียวคือธาตุมืดอ่ะเพื่อนๆก็บอกเฮ้ยหูมันมีมอนธาตุมืดตั้งหลายตัว แต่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 ตัวแรคคูนน่ะที่เอามามันเอามาเพราะว่าเฮ้ย skill มันโกงดี คือมันมีทั้งแบบ skill ที่ปาเป็นเส้นตรงแล้วคือมันก็ไกลด้วย แล้วก็รวมถึง skill ที่มันผลักศัตรูออกไปเป็นวงเออค่อนข้างจะกว้างโดนหลายตัวเออเนี่ยแหละก็คือเหตุผลที่แคทเลือกแรคคูนมานะก็คือมันมีประโยชน์ ต่อมาตรงแถว balance นะคะเออตัวนี้แคทก็ยังเน้นไปที่ธาตุมืดอยู่นะ อืมเพราะว่ามันก็ต้องเป็นตัวที่ต้องมีการรับ damage ด้วยสำหรับแคทเนี่ยแคทขอเลือกเป็นตัวไอซิสนะคะ stat ของไอซิสเนี่ยแคทก็มีการเน้นไปด้านโจมตีอยู่ ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งไว้เนี่ยจะตั้งไว้ตรงกลาง เพราะว่าอยากให้ตัวน้องเนี่ยรับ damage ก่อนไปถึงตัว main ดี พี เอส หลักของเรานะคะ แล้วก็ยังสามารถทำ damage ได้ด้วย ต่อมาแถวสุดท้ายนะ เป็นแถวที่สำคัญที่สุดนะ เป็นแถว ดี พี เอส นั่นเองอันนี้นะ คัดบอกเลยว่าแถวนี้เนี่ย คือถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงก็คือควรจะอัพให้มันสุดมากๆนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวทำเกมเลยทำ damage หลักเนาะ คือแถวนี้เนี่ยคัดแนะนำว่าให้เลือกเป็นสัตว์เลี้ยงธาตุพิษ เพราะว่าธาตุพิษเนี่ยมันชนะธาตุหลักทุกธาตุเนาะ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยคัดมีน้องงูอยู่แล้วคัดใช้ตัวงูอยู่แล้ว เป็นตัวสัตว์เลี้ยงหลักนะ ซึ่งชนะทุกธาตุและบอกเลยว่าน้องแคทอะคือแน่นจริง skill ครบห้า stat สูง ตีแรง skill ดีด้วย เออ เพราะฉะนั้นตัวทำเกมมากๆ ถ้าเพื่อนๆมีปั้นตัวไหนมาแรงๆโหดๆก็คือเอามาใส่ตำแหน่งนี้ได้เลยเป็น ดี พี เอส อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะแต่อย่าลืมทุกคนอยากจะหมายเหตุตัวโตๆหน่อยว่า เฮ้ย ตัวธาตุพืช เอ้ยไม่ใช่ธาตุพืชธาตุพิษเนี่ยมันก็มีข้อเสียด้วย คือมันก็จะแพ้ตัวธาตุมืดเนาะมันก็จะโดนธาตุมืดตีแรงนะ ดังนั้นเออเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะมี ดี พี เอส ตัวเดียวเป็นธาตุธาตุเนี้ยแล้วแบบเออโดนตีแล้วตุยอะไรเงี้ย ก็เลยต้องมี ดี พี เอส รองอีกตัวหนึ่งนะสำหรับ ดี พี เอส รองเนี่ย ตอนนี้แคทก็ยังใช้เป็นงูอยู่นะ เพราะว่าเออมันก็ได้เปลี่ยนธาตุอยู่ แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีเปลี่ยนอะไรเป็นไปบ้าง อาจจะแบบไม่ใช่พิษสองตัวก็ได้ไว้กันในสถานการณ์ข้างหน้านะ แต่ยังไงธาตุพิษเออมันก็ดีอะทุกคนยกเว้นแบบเจอ formation แปลกๆอะไรเงี้ยก็แต่ทั้งนี้นะมันก็ขึ้นกับดวงเราด้วยนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาตั้งอะไรเว้ย โอเค เรารู้สัตว์เลี้ยงในแต่ละในแต่ละตำแหน่งเนี่ยเอาอะไรใช่ปะเออสุดท้ายก็จะเป็นเรื่อง formation นะ ก็ที่แคทวางไว้ คือแคทเลือกที่จะเอาสัตว์เลี้ยงสี่ตัวเนี่ยไปไว้ทางฝั่งซ้ายนะ อย่างที่เห็น ส่วนแคทเอาน้องแรคคูนเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งแท้งอีกอันหนึ่งที่เป็นด้านขวานะ คือที่ทำแบบเนี้ยคือแคทอยากจะโถม damage ทางฝั่งซ้ายก่อนนะ แล้วก็เอาตัวแรคคูนเนี่ยไปถ่วงเวลา เนื่องจากมันก็มีแบบเออ skill ตีออกไปอะไรเงี้ยมันยืดระยะเวลาได้ ประมาณนี้ ซึ่งทางนี้ที่แคทพูดสรุปไปนานแล้ว เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดคลิปให้ดูกันละกันว่า เฮ้ย ตอนลงจริงเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวแคทก็อยู่ rank ค่อนข้างสูงอยู่นะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเออ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความตึงๆอยู่นะคะ ทั้งนี้ขออนุญาตตัดในไลฟ์เลยเป็นแบบการโชว์สุดๆเลยนะทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหมเออ ก็คือ rank ก็คือถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ แล้วก็ชนะด้วย เออ แต่ครั้งนี้มันก็จะมีความดวงผสมเล็กด้วยเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าการที่เราเนี่ยรู้จักแบบเออ แบบวางแผนทีมจัดทีมเลือกธาตุเป็นอะไรเป็นเซตทีมอะไรเงี้ยคือเป็นอะไรที่ช่วยเรามากๆดีกว่าแบบเฮ้ยไม่รู้เลยว่าวางตัวไปเหอะมั่วๆอะไรเงี้ยคือมันโอกาสอย่างนั้นอะแพ้สูง เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาข้อมูลหวังว่าข้อมูลของแคทเนี่ยมันจะมีประโยชน์เอาไป adapt ใช้กับทีมตัวเองมอนตัวเองนะว่าเอออะไรยังไงเนาะเนี่ยดังนั้นเออพอเราต้องมาจับสัตว์เลี้ยงเนี่ยแคทก็อยากให้ทุกคนนะวางแผนด้วยว่าเฮ้ยเราจับสัตว์เลี้ยงมาเอามาตั้งทีมโหมด พี วี พี อะไรยังไงดีตัวไหนดีเนาะแล้วก็รวมถึง stat ด้วยว่าเฮ้ยเราเลือกสัตว์เลี้ยงเนี่ยตำแหน่งของสัตว์เลี้ยงเรามี stat ที่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อย่างเช่นเนี่ยอันนี้นะคะที่เห็น อาร์ เอส เอส อยู่ตรงป้องกันหรือ defense เยอะเนี่ยเห็นป่ะ defense เยอะ เราก็สามารถเอาตัวนี้มาเป็นแทงได้เนาะแต่ถ้าเกิดมัน เอส เอส ที่ Attack อะไรเงี้ยก็เออก็แบบดูมีแนวโน้มเฮ้ยเอามาเป็นสาย ดี พี เอส อะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อย่าลืมกันด้วยนะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดในการ พี วี พี ก็หวังว่าทุกคนจะเอาไป adapt ใช้อะไรยังไงได้นะ แต่ที่สำคัญเลยใครฟังมาถึงตรงนี้ยังไม่กดไลค์ไม่กด subscribe นี่โหดร้ายมากเลยนะ ฝากกดกดให้กันหน่อยนะ please เออ ที่สำคัญใครอยากมีอะไรเมาท์มอยหรืออยากให้ทำคลิปแนวไหนก็บอกกันได้ ยังไงใครฟังมาถึงจบแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ก็เมนให้กำลังใจกันนิดๆหน่อยๆได้นะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวคัดไปก่อนแล้วกันนะ เจอกันคลิปหน้าบายจ้า